ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa วันนี้ จะมาโชว์งานไอเดียเกี่ยวกับเกษตรนะคะ ว่าไอเดียจากตู้เย็นแล้วก็วิธีใช้ไม้ค้ำวิธีใช้ไม้ค้ำกล้วยไม่ให้ล้มอะค่ะ มี ดี ไอ วาย อยู่สองวิธีนะคะ ดี ไอ วาย จากตู้เย็นเก่ามาปลูกผัก แล้วก็ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย อ่า ไม้ค้ำกล้วยไม่ให้ล้มอะค่ะ มาค่ะ ช่างซ่าจะมาโชว์งาน ดี ไอ วาย ของคุณสามีนะคะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เบล เวล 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 เนี่ย ตู้เย็นดีกว่าจะพังทิ้งเฉยๆค่ะ เนี่ย เสียดาย งาน ดี ไอ วาย นะคะ เนี่ย เอาผักมาปลูกค่ะ จะเป็นหอมแดงด้วยนะคะ นี่ไงคะ เนี่ย หอมแดงก็ปลูกแต่ยังไม่เกิด มันเพิ่งปลูก เพิ่ง ดี ไอ วาย เมื่อวานนี้เองค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ปลูกใส่ผัก แล้วพอรีรุ่นนี้เสร็จเรารื้อเราก็เอารุ่นใหม่มา คือตรงนี้จะทำเฉพาะปลูกผักตลอดอะค่ะ ไว้เป็น ดี ไอ วาย ปลูกผัก เราจะเอาคะน้าหรือเราจะเอา อ่าสาระแหน่อะไรหรือเอาผักที่เราชอบมาโรยก็ได้ค่ะ อันนี้คือทำเป็น how to นะคะ เนี่ยดีกว่าไปทิ้งเฉยๆค่ะ เนี่ยปลูก เนี่ยหอมแดง เห็นไหมคะ เดี๋ยวถ้าเขาเกิดแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยเพิ่ง ดี ไอ วาย เมื่อวานนี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ ดี ไอ วาย อ่า อะไรเนี่ยเนี่ย กล้วย อันนี้ต้นนี้เยอะเลยนะคะ ต้นอะไรนะเขาเรียกอะเสลดพังพรหรืออะไรอะเนี่ยค่ะ ขมปีเลย เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ อันนี้ต้น อันนี้ต้นอะไรนะ ต้นเอ่อ ต้นอะไรนะคะ ฮะ คาวอะโวคาโดนี่ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เนี่ยกำลังจะโตแล้วเขาให้มาค่ะพันธุ์เนี้ย เขาว่าพันธุ์ลูกเลียว ดูนะคะว่าจะได้ชิมไหม นี่ค่ะ ไอเดีย ไอเดียไม่ให้ไอ้กล้วยไอ้หักนะคะ เนี่ยไม้ค้ำยัน ดูสามสเต็ปเลย เนี่ยค่ะ ค้ำที่คอ เอาดูดีๆนะคะ เวลานั้นก็ไปทำ เนี่ยค่ะ ดีกว่า มันยังลูกยังไม่กลมอะค่ะ ถ้าเรามันหักลงมาก่อนก็จะเสียดาย เนี่ยค่ะ ดู สามสเต็ปเลย เนี่ยค่ะ ดี ไอ วาย ง่ายๆนะคะ มะนาวแก้หวัดสักลูกไหมคะ เนี่ยมะนาวก็ดกนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดู ยึด มะพร้าว มะพร้าว อันนี้มะพร้าว เขาเรียกว่ามะพร้าวอะไรนะ พ่อ มะพร้าวอ่ะ มะพร้าวอัน พันเตี้ย มะพร้าวพันเตี้ย ซึ่งในพันต้นละร้อยสามสิบนะคะ เนี่ยเห็นต้นเล็กๆเนี่ย มะพร้าวพันเตี้ย ปลูก มะพร้าวพันเตี้ย อันนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้เขาจะไม่เป็นลูกนะคะ เนี่ย เขาจะเป็น เป็นแค่ใบแล้วเขาก็ไป เนี่ยค่ะ อันนี้ใบมะกรูด ต้นละร้อยห้าสิบ โอ้ ต้นละร้อยค่ะ โทษที เนี่ย ต้นละร้อยปลูก เขาชำให้ เนี่ยค่ะ ใบมะกรูด มะกรูดมะนาว มะนาวเยอะค่ะ เพิ่งเห็นตอนกลางวันจะเห็นค่ะ ว่าลูกมันควรเก็บไม่ควรเก็บเนี่ย สองลูก นู่นข้างในอีก เอาไม่ถึง บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้กล้วยไม้อีกแบบหนึ่งเป็นกระถางแบบนี้อีกนะคะ เนี่ย รดน้ำใส่ปุ๋ยเหมือนกันค่ะ ใส่กระถางแขวนอย่างนี้นะคะ เวลาเขาออกดอกมาเขาก็จะออกทางนี้ค่ะ บึ๊บ อันนี้ต้น อะไรนะเนี่ย หางอะไรนะ หาง หางจระเข้ นี่ค่ะ พื้นที่ อู้หญ้ารกอีกแล้ว นะ อันนี้ลอยขึ้นมาค่ะ เราปักใหม่ก็ได้เนาะ เปียกเลย อันนี้ อันนี้หอย หอย ถ้าหอยคันเอาออก ถ้าหอยจูบเอาเก็บไว้นะคะ หอยคันเอาออก เนี่ยหอยคัน หอย หอยคัน มาปลูกก็เป็นดอกให้แล้วเนี่ย สองสีนะคะ อันนั้นสีม่วง อันนี้สีน้ำใสแจ๋วเลยค่ะ นะคะ เราจะกลับไปดูงาน ดี ไอ วาย อีกครั้งหนึ่ง นะคะ นี่ ทำดูนะคะ ตรงเนี้ยถ้าพูดถึงเรา เราปลูกพืชสารพัดของเราก็ได้ค่ะ คือถ้ารุ่นนี้ออกเราไม่เราอยากได้ พืชพันธุ์ใหม่มาเราก็มาปลูกก็ได้ค่ะ นี่ค่ะง่ายๆนะคะ ดีกว่าไปทิ้ง นะคะ เป็นพืชหมุนเวียนในในกระถางนี้เลยค่ะ วันนี้อาจจะเห็นต้นหอมกับ กวางตุ้งคะน้า แต่วันหลังอาจจะเป็นสาระแหน่พวก ผักชีฝรั่งผักชีลาวอะไรก็มีอะค่ะ เนี่ยค่ะ คืองาน ดี ไอ วาย ดีกว่าทิ้งนะคะ วางกล้องก่อน เนี่ยแหละค่ะ ไอเดียใหม่ๆที่ช่างซ่าอยากจะให้ดูที่ที่ค้ำกล้วยไม่ให้ล้มก็นั่นแหละค่ะ ทำตรงไหนก็ถ่ายรูปให้เห็นแล้วนะคะ แล้วก็ ดี ไอ วาย ตู้แช่ตู้เย็นเก่ามาทำเป็นกระถางต้นไม้อะค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ